สบายดีพี่น้องหมดสุคู่สุคน บ่ มันบ่ได้ได้ พ่อแอร์ไปยามแฮ้วมา พอได้เห็ดปวกพี่น้อง ได้เห็ดปวก เพิ่นมาแต่ยามแฮ้วใหม่ๆ มันมา หลานก็ซ้อๆ อาบมา มาแล้วก็ให้อุ้มโลด มา เอาซามมา สิแกะดูบอล แกะออกแล้วเทลงกะซามนี่ แม่สิเกาตีนเห็ด โอ้ ภาพ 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 มืดกึ๊บ บาดมืดบาดแจ้ง เอาเทลง ค่อยเท จีกออกก่อน เอาปากมันออกกว้างๆ ก่อน เออ มันก็บ่ออกแหละ คันบ่งะอันนี้ออก เออ งะออกกว้างๆ เอาออกจนสุด เอาค่อย ค่อยเทลง บัดนี้มันสิมุ่น มันเฒ่าแล้วบานหมดแหละพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก คันไปแต่มื้อวานมื้อซืนนี่แหละ ได้แล้วบ่เฒ่าแหละ นี่เฒ่าแล้ว นี่ ค่อยๆ โอ้ย เสียดายเด้ เฒ่าจนหมด แนวนี้แหละ คันบ่ไปเพิ่นออกเห็ด คันยามไปหาแล้วมันบ่เห็น วาสนาของโต บ่พอสิได้กินดอกยูม พอได้กินแต่อันเฒ่าๆ นี่แหละ อันจบดีงามนำหมู่หาบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย วาสนาน่ะได้กินของเฒ่าแบบนี้แหละนี่ เฒ่าก็กิน ดีกว่าบ่มี คันไปแต่มื้อวานนี่ก็สิได้ดอกประมาณส่ำนี้นี่ อันนี้จนแก่จนเป็นสัง ล้างแล้วก็มุ่นเอาเยาะ แล้วสิเหลือหลายเฮาได้นี่ หมดแล้วล้างแล้วก็พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกพ่อแอร์หามา ไปยามแฮ้ว บ่ได้ได้หยังดอก ได้เห็ดปวกมา สิมาอันน่ะขูดตีนออก สิเอาขี้ดินออกแต่ตีนมัน เมื่อย มาแล้วก็เมื่อยเอาเยาะอยู่พี่น้อง โอ้ เด็กพอดีเพลพอดี พอดีเกาตีนเห็ดแล้วแกงเห็ดนี่กิน กินเห็ดนี่แหละพี่น้อง
เปลี่ยนก้อนไฟบ่ เอาขึ้นมา
เกาตีนเห็ดพี่น้อง ก็ได้ดอกจุ่มๆ ไปจะกะคักอยู่ดอก ปิ้งเห็ดป่น บ่แม่นเนาะ เออ ตัวเฒ่านี่ละปิ้งบ่เป็นนะ เฒ่าละ มีแต่แกงนี่ล่ะ เบิ่งสิเลือกเบิ่ง เทื่อได้พอได้ป่น กินป่นเห็ดปวกนี่ พอป่นกับปูแดงอยู่เทิงเฮือน
เอากระซามลงมา ไม่ทำ
แหน่บ่ได้ยินเลย แม่บอกเอาซามย่างลงมาอีกแหน่อันหนึ่ง
มา มานอนอยู่มา ลงมา
โคขี้ดินออกก่อน
หมดงามเด้อกับพ่อหมดงาม รัฐบาลเพื่ออยู่
เสียดาย
คนหนึ่งกำลังจูมมือนี่ยังออกอยู่
ออกแล้วคันฝนบ่ตกน่ะมันเอาเห็ดแดด2-3มื้อมานี่
มาเข้ามามานอนกินนมมา เนี่ยตุ้มนี่นอนนี่เด้อ นี่ผ้าห่มก็ นอนลง
คอยพึ่งคอยพึ่ง
เนี่ยห่มเนี่ย นอนลงนอนลงอย่าให้ทิ่มเบิดเลย นอนลง
เออเอามามามาสิใส่เห็ดตัวนี้ ใส่เห็ดตัวเกาตีนนี่
ไปนำเมียลุงตูนมาไว้
ไปบอกเมียลุงตูนมาไปบอกป้ามาไหมป้า
เพื่อนเท่าแหวน
แม่เฒ่าบอกให้เจ้าเมื่อเห็ดน้ำเห็ดไปสิแกงไปสิ เมื่อทาแวนน่ะ
ความจูมแต่สิคักเนาะ พอเบิ่งมันเกินขี้ดินจนง้าง
ไอ้บอลในถาดน่ะก็ยังบ่ออกเจ้าว่าออกเปื้ออยู่กับไปจักปาน
เขาอีมุกไปหาอยู่เลย
เอามันท่านออกได้อีหมกไปหานะหั่นบ่เคยเอา ไปหาเห็ด สาหมูสาดีสาโตแล้วบ่ได้ สาโตแล้วพ่อแต่เห็ดเฒ่าคันบ่พ่อคันมันบ่เฒ่าก็บ่พ่อมันดอกเห็ดนี่ค่ะ
โอ้ของคนบ้านนี่ก็บ่ได้ไปเนาะ
ไปแต่เมื่อวานนี่สิพอดี
มันซื่นเข้าไป มันออกวานนี่
คันไปเมื่อวานนี่พอดีเอาเลยนะบ่เฒ่าปานนี้ สิเลือกตุกจูมเนี่ยคันมันหลายก็สิ เลือกปิ้งป่น ป่นกินได้นะก็ยังมันมื้อแลง ป้าคือได้ยินเขามาขายอันนั้นบ่มื้อเช้านี้บ่ได้ซื้อเมียน
ขายหยัง
ขายหมกเพชร บ่ได้ทางตีเนาะมันเก็บมาให้เนาะ บ่เห็นมันมาอยู่บ่ เฒ่าเฒ่าเฒ่า ก้านมันยาวคักเลยก้านมันเห็ดปวกขะเห็ดปวกเปื่อยได้เขาเจ้าฮ้องเห็ดอันนี้ บ่แม่นได้เห็ดปวกจิกคือมันออกสุดก่อนตอนมันออกยามพ้นน่ะดอกน้อยๆน่ะเห็ดปวกจิก นางไข่มุกไปหามาพี่น้อง อันนี้เห็ดปวกเปื่อยอันนี้ ไข่มุกนี่คือว่าขี่รถโดยสารเมื่อท่าแขกบ่
เมื่อพร้อมที่
ฮะ มาหาพ่อบ่หรือไปยามอ้าว มันยันไปนำยามัน โอ้
พยายามเอา
เอาไปนะยันบ่เปลืองเงิน บ่แม่นเขาบ่เก็บ ไปกลับก็แสนปลายแล้ว บ่ได้กินเพียงดอก ไปกลับแสนปลาย
แต่อีมุกนะ
เฉพาะอีมุกหั่นแหละ เฮาเอาเด้ เฮาเก็บแล้วมันใหญ่
ไปขี่รถต่ออีก แม่มันฮอดแต่ท่าแขก ขี่แต่ท่าแขกไปลงคำบุญอีก น้อยมันอยู่คำบุญ คำขี้ไก่ มันบ่แม่นคุกอยู่ในท่าแขกนี่ มดก็จื้อเป็นจื้อ มีฮอดหนอนบางโต ถิ่มนำก็มีนะแม่ มันเละกว่านี้ก็มี
เละเลย อันนี้มันแห้งซื่อๆ เด้นี่ คันฝนตกแล้วเปื่อยใส่เลย บ่เห็นเลย เปื่อยเลย บ่มี ไคแต่ฝนบ่ตก มันแดด 2-3 มื้อมานี่ ข้อยสิบ่เป็นล้างแบบนี้ฮะ มุ่นหมด
ค่อยดีนะ
ค่อยกันแยะ
เฮ็ดอะไรดีแบบนี้เนาะ
เออ น้ำใช้ก็บ่มี
ยังอยู่
ไดกะเพพี่น้องเอ้ย ไดกะเพเลย ใส่
ถ้ามันตื้นน่ะได้อยู่ สงสัย ก้อนไฟมันบ่แฮง
เขาใส่ มันบ่แฮงนี่ละเบิก อีอ้นมันจักถิ่ม มันบ่ขึ้น
มันบ่ขึ้น เห็นบ่ มันเลิกก็บ่ขึ้น แต่เก่าแล้วมันอยู่ในกองใหญ่ มันตื้นมันขึ้น เอาขึ้นมาเสียบมันก็ปิ้นแล้วแหละ เห็นบ่ น้ำมันขึ้นก็พอแต่ส่ำนั้น ไดน้อยๆ ก็บ่เว้าแล้ว สัตว์เดียกๆ เลย
ไดหน่วยน่ะมันเป็นเพียงมันไหม้ควันตวดๆ อันนี้บ่ นั่นน่ะไหม้แต่ก้อนไฟมันซื่อๆ
บ่ เปลี่ยนเอาก้อนไฟมาใส่คือเก่า เขาจะซื้อมาใส่ 40,000 บ่ได้ถืกได้ก้อนไฟนี่ อ้าว เหยียบหมอน เอาขึ้นไว้แม่หมอน บ่เหยียบ บ่เหยียบ เอาขึ้นหมอนน่ะ
เก็บขึ้นเมี้ยนไว้ เออ เก็บขึ้นมาเมี้ยนหมอนค่ะ
ได้แล้ว แกงเคี่ยวหมากเนาะ พอดีเข้ากันแล้ว
ไปเคี่ยวหมากนำย่าเพิ่นนะ
ไปบ่ไป ถืกโทรศัพท์ อย่า อย่า
ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ สอบตีน แล้วก็เหลาตีนเนี่ย ตัวน่ะตัวจุ่มๆ น่ะแม่จีดเลือกแม่นสิปิ้งป่น อยากกินป่นเด้อพี่น้อง อันนี้สิแกง อันนี้ ดอกมันได้จุ่มๆ งามๆ แล้วก็สิเลือกเมี้ยน เลือกเมี้ยนปิ้งป่น เห็ดปวก เห็ดปวก แกงเห็ดปวก ส่ำนี้กะป่นได้แล้ว ส่ำนี้ปิ้งป่น แนวสิปิ้งป่นนั่นน่ะ ลูกไผ่ทางไทย สบายดี
สบายดีพี่น้อง
มืดแต่กล้องข่อย วูบวาบวูบวาบ มืดคักมืดแน่ บ่มีบ่อนติเลยเรื่องมืด ถ่ายแต่ในออกนอกก็ยังมืดอยู่ อ้ายบอล
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง ไป สิไปอีกบ่มื้อนี้ ไปข่วงแหนำพ่อเฒ่าอีกบ่ โดย ให้เพิ่นเอาหลาน เพิ่นบ่ยอมเอาเด้อพี่น้อง เพิ่นสิไปข่วงแหนำพ่อเฒ่า แม่จี้เว้าหยอกเพิ่นว่าอยู่เฮือนเอาหลานเด้อ ข่อยสิไปข่วงแหนำพ่อเฒ่าเจ้า ข่อยสิไปเฮ็ดคลิป บ่ เพิ่นเว้า บ่อยู่ เพิ่นว่าข่อยสิไป เพิ่นว่า เจ้าเมื่อยว่ะ เมื่อยก็อดเอา เพิ่นว่า เมื่อยก็สิอดเอา เพิ่นว่า เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นสิไปนำพ่อเฒ่าเพิ่น เพิ่นว่า ตอนนี้ก็เกาตีนเห็ดสิแล้วแล้วพี่น้อง เตรียมแกง โตดอกจูมมันเลือกให้ข่อยได้ ข่อยสิเอาไปป่น ปิ้งป่นกินมื้อแลง มื้อแลงแล้วพากันป่นเห็ดกินตอนเพล แล้วแกงดอกบานนี่กิน นี่พี่น้อง เออ เลือกเมี้ยนโตจุ่มๆ มื้อแลงแล้วพากันป่นกิน โตมันงามแน่ มันแข็งแน่หั่นนะ เมี้ยนป่นมื้อแลงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินหลายเมนูนะ เห็ดนี่มันหลายอยู่แล้ว แกงกินตอนเพลนี่กันสิ โตนี้มันแข็งๆ เลือกเมี้ยนมื้อแลง มื้อแลงเฮาก็มาป่นกิน จ้ำปูปะปูปะ แล้วก็นอนเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินแกงเห็ดปวก บ่ได้อัน อยากไปหาเด้เนาะ คันไปเขาเจ้าก็หลายเห็นอยู่เนาะ เฮายากเด้เนาะ
อย่าเว้านะแม่
มันบ่ได้เลาะไปทางนี้
เออ ทางพี้ นี่ ทางแลว อันทางแลวดินเขาไอ้เถิงพี้ เห็ดปวก บ่ได้ขึ้นไปหา
ทางหลังดินอีอ้น
ทางหลังดินอีอ้นนำออกเลยค่ะ ในบ่อนอันดิน
ป่าหน่อไม้ไร่หน่อไม้อันน่ะ
ไม้สอดเนาะ ออกได้ บ่ได้ไปหาลองเบิ่งเนาะ เว้าแล้ว ไปบ่ตอนแลงไทยเฮา ไป ข่วงลองเบิ่งบ่จักมื้อ <laughs> บ่ได้แนวหนึ่ง เฮาก็หาแนวหนึ่งมา ไปเบิ่งบ่อนในบ่อนหลังธาตุ ในบ่อนธาตุเขาเจ้าในไฮ่นา ในบ่อนเอาปีกายในกะอีมุกน่ะ มันยังบ่ทันออก บัดนี้ออกแล้ว ก็ออกก็บ่จัก บ่ไปเบิ่ง ถอนใส่กันเด้อพี่น้อง วับ เด้ ซ่อมแล้วก็ซ้ำใหญ่ ซ่อมอีก แล้วแหละพี่น้อง เกาตีนเห็ด สิพากันขึ้นแกงเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปกินเด้อ เอาคลิปนี้มาฮอดนี่ลาไปก่อนพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้า นี่ โตนี้แหละเมี้ยนแจ่วมื้อแลงพี่น้อง เลือกออก เลือกใส่ถุงยางเมี้ยนโตจุ่มๆ แม่จี้สิปิ้งแจ่วตอนแลง พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย